วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งน้องกันนะครับ ให้น้องเลือกเกิดนะว่าจะไปทางไหน ไปทางไหนโต๊ะไปก่อนเลย ทางนี้เอาให้เดินไปเปิดกล่องนะเดินไปเร็วๆเลยนะ
เอ้ยอยู่ตรงไหนดีอ่ะ
<laughs>
คุณให้หน่อย
อยู่ไหน เอากดออกทำไม
อยากเข้าไปเล่นไหม พี่ตามเดี๋ยวคอยโต
จะเข้ามาเล่นไหม ถูกแกล้งถูกแกล้ง ต่อไป ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น เอาโต้อย่าเพิ่งกดเปิด รอให้มันตายก่อน เดี๋ยวแต้มจะช่วย เออ ต่อไปด่านนี้ ให้เดินไปเปิดกล่องอะ เดินไปเปิดกล่องหน่อยดิ ไปวิ่งไปเลยเลย วิ่งไปเลย ตายตายตาย ตายตายตาย ดีแด่ ดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดีแด่ เดี๋ยวกระดาษนี้ก็โคตรดีเลยว่ะ ทำเองเออ
นี่ทำไมครั้งนี้แหละ
เออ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  เดี๋ยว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 
ก็ตี
คนติดเที่ยว ว่าไงน้องชาย น้องไปไหน ตายเหมือนเดิมแหละ
อย่า
ตีเลยดิ เอ้
อย่าตี
อี
อย่าตีดิ
เอ้ อย่าละอย่านะอย่านะ
อย่าตี วิทยาอย่าตีเลย
ไอ้ตัวอย่าคิดเกี่ยว
เย้ตัวได้ลูก
ไปตายเลย
ขุดของให้ตาก่อน
เออ เออใครจะตายก่อนกันเนี่ยถูกลูกธนูยาพิษ
อย่าตี เอาดาดูมา
เงียบหน่อยอ๋อถูกยิงนัดเดียวตายเลย
เอาดาดูมาให้อย่ายิง
ถูกยิงนัดเดียวตาย
เอาดาดูมา เอาดาดูมา
บ๊ายบา
เอาแล้วดู
โอ้ดี ของหายเลย
จะไปเจ้าสามีทำอยู่
เอ เอ ทำไงทำไงเอาไง เอาไง ได้ก่อน เอาไป
พี่ตามอย่าตีตูดิ
อย่าอย่าคิดเลย
พี่ไม่ตามอย่าตีตู
อย่าคิดเลยนะ
ฆ่าตัวตายก่อน
จริง
พี่ตามอยู่ไหน
อยู่ข้างบนหัวโต๊ะนี่
ไหน
หันขึ้นมาดูนี่
เห็นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันใช่อยู่ทางนี้เปล่าวะ
พี่ตามไม่ชอบชอบพี่ตามอยู่
ไม่ใช่ เอาตัวออกไม่ได้เดินลงไปตาย เดินลงไปเลย โอ้ยโตเลย
พี่ตามอย่าไปดิ มีก็จะฆ่าตัวตายดิ
เดี๋ยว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 
ไอ้ตัวจะฆ่าตัวตายดิ
ของดีก็ไม่บอก
ไปตามอย่าไปเปิดกล่อง
เอาโต้เอาใหม่ดิเดินมาทางนี้เดินเข้ามา เดินมานี่มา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 ไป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  เดินอีกครั้งหนึ่ง เดินไปเดินไปเลยแหม ขี้กากวะ เดินไป เดินไป
เยอะเยอะ
มันไม่ใช่อยู่ตรงฝั่งนี้ตัวออกไป เดี๋ยวมันออกไปเอาอีก เสร็จแล้ว
ดูไอ้ตัวจะขุดของพี่ตามเลย
อย่าตีละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดกับเย็น
ตัวอยู่ไหน
อยู่ใต้ตู้ติด นี่
อย่าไปไหน
อีกว่าอีตับอีกเลย
อีจะไปไหน
ไอ้ตามใหญ่ยี่ตัว
เออ โอ้ไม่ เห็นไหมลูกธนูเต็มก็เด้งออกมา ต้องการแจกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย
เย้ ตายแล้วหัวตา
ไหนอยู่ข้างบน เอ๋ตัวเอ้ย
อย่ายิงไอ้โต อย่ายิงไอ้โต
ยิงตีนก็ได้ ยิงตีน ยิง
อย่ายิงนี้
เออลูกจะดูพี่ไปเลยนะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเลย
ด้วย ดูว่าอะไร
จำลองหนก่อนเด้อ จำลองหนและบัดนี้
ห้ามยิงห้ามยิงนะ
ยังไม่ได้ยิงแหมเราอยู่นี่ แล้วก็ไหนจะไม่เห็น ไม่มีหรอก
ห้ามยิงนะ
ไม่ได้ยิงแล้วนี่เต็มอยู่นี่
อย่าบอกว่าด้วย
แต้มรอเปล่าโต้หนูไปกินยาล่องหน
ขอด้วย
แต้มรอ มาเอามาเอาธนู เนี่ย เดี๋ยวธนู ไม่ได้ธนู ตอนนี้ เตอเออจะไม่เจอ มันเห็นได้ไงวะ
เอ้ยเอาเพชรด้วยอีก
ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ของอะไรบางอย่างมาไม่รู้
เอาเพชรดูตัวมา ของพี่ตาดิ
เป็นตีนเปล่า
พี่ตาไม่เอาเพชรดูมา
ว้า
คือของพี่ตาที่กู
เออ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 
ทำไมพี่ตาไม่เอาเพชรดูมา
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายอ้าวแนะนำตัวดิอ้าว
เอ๊ะ เอาที่ทำ
อ้าวบ๊ายบาย
เอาที่ทำตัวดี
บ๊ายบาย พอได้แล้วเลิกถ่ายคลิปแล้ว พอได้แล้วพอได้แล้ว
ไปฆ่าตัวตายไป
พอได้แล้วพอได้แล้วขอจบเพียงเท่านี้แล้วนี่ ใกล้ตายแล้วโอ้ บ๊ายบาย
<laughs>